ที่จังหวัดลำพูนครับ ประชาชนชาวจังหวัดลำพูนร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระพุทธมนต์สวดพระอภิธรรมเพื่ออุทิศถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง นายปิยพงษ์ชูวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเป็นประธานนำหัวหน้าส่วนราชการทั้งภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนชาวจังหวัดลำพูนทุกหมู่เหล่าร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระพุทธมนต์สวดพระอภิธรรมเพื่ออุทิศถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณธรรมศาลาภายในวัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหารจังหวัดลำพูน โดยมีพระศรีธรรมโสพลรองเจ้าคณะจังหวัดลำพูนเป็นประธานฝ่ายสงฆ์
ตามมติมหาเถรสมาคมให้วัดทุกวัดทั่วราชอาณาจักรประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระพุทธมนต์หรือสวดพระอภิธรรมอุทิศถวายพระราชกุศลตามเวลาที่เหมาะสมของแต่ละวัดและชุมชนประจำทุกวันเป็นเวลา 30 วันเริ่มตั้งแต่วันที่ 26 ตุลาคมถึง 24 พฤศจิกายน 2568 จึงขอเชิญชวนประชาชนร่วมกิจกรรมบำเพ็ญกุศลด้วยการสวดมนต์เจริญจิตตภาวนารักษาศีลฟังธรรมและปฏิบัติธรรมเพื่ออุทิศถวายพระราชกุศลตลอดระยะเวลาตามประกาศไว้ทุกในพระราชสำนักตามวันและเวลาดังกล่าวโดยทั่วกัน ช่วงนี้อากาศเริ่มเย็นลงแล้วนะคะ